DLC คืออะไร ทำไมปี สองพันยี่สิบสาม มันยังจำเป็นอยู่ มาฟังความหมายกันครับ Downloadable Content หรือ DLC DLC ก็คือส่วนเสริมของเกมเกมนั้นที่มาทำให้รูปแบบของเกมดูสมบูรณ์ขึ้น DLC อาจจะมาในหลากหลายรูปแบบทั้ง Expansion Season Pass หรืออะไรก็ตามที่สามารถเป็นเนื้อหาเสริมของเกมเกมนั้นได้ เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า DLC ถ้าเราจะเปรียบ DLC ให้เห็นภาพ DLC ก็พูดถึงเกมกันดีกว่า เกมก็เหมือนรถหนึ่งคันที่ถูกขายออกมา สมมุติเป็นรถหนึ่งคัน รถหนึ่งคันเนี้ยสามารถเสริมเติมแต่งอะไรได้หลายอย่าง หรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายในรถได้ สมมติเกมมีล้อเป็นล้อแม็กธรรมดา คุณอาจจะไม่ชอบมัน ผู้ค้าจึงออก DLC เป็นล้ออีกประเภทหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้คุณซื้อ แล้วคุณก็ลองพิจารณาดูว่า เอ้ย ล้อเดิมที่มีอยู่เนี่ย อาจจะใช้มานานแล้วเบื่อ เราอาจจะอยากได้ล้อใหม่เข้ามาแทน เพื่อเปลี่ยนหรือเสริมแต่งให้เกมดูสนุกยิ่งขึ้น DLC สำหรับผู้คุณอาจจะเป็นส่วนเสริมของเกมที่ถูกเพิ่มขึ้นมา จากที่ผมพูดไป แต่สำหรับผมแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม DLC ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่คุณทำเกมไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาขายผู้เล่น และ DLC พวกนี้ก็คือคำตอบหลังจากที่คุณทำเกมออกมาแล้ว คุณจะดูได้จากหลายๆเกม ผมไม่อยากยกเคสเป็นชื่อชื่อเกมมา เดี๋ยวจะหาว่าบอยคอตเกมเกมนั้น เอาเป็นว่าเกมสมัยนี้ เขาทำ DLC ออกมาเพื่อที่จะทำให้เกมที่มีอยู่แล้วสมบูรณ์ขึ้น ทางทางที่คอนเทนต์บางอย่างมันควรอยู่ในเกมอยู่แล้ว แต่เราก็พูดได้สองมุม DLC บางตัวอาจจะมาเสริมเนื้อหาของเกมจริงๆ เอ่อ เคสนี้ขอยกเป็น Hearts of Iron โฟร์ นี่คือหนึ่งในเกมที่ค่อนข้างทำ DLC ได้ค่อนข้างคุ้มในราคาของมันประมาณ สิบ ดอล สิบสอง ดอล DLC ของหอยสี่คือตัวอย่างที่ดีของการทำ DLC ยังไงให้ผู้เล่นรู้สึกว่าไม่โดนเอาเปรียบ ผมจะขอยกตัวอย่างเป็น Walking Tiger แล้วกัน DLC ของ Hearts of Iron โฟร์ คือผมขอระบุไว้ก่อนว่า Hearts of Iron โฟร์ อะ แล้ว community ก็จะกันว่าหอยสี่ เพราะมันสะกดด้วย H O I โฟร์ อ่า ประมาณนั้น ทุกคนเข้าใจเรื่องนั้น อย่าง Walking Tiger เป็นหนึ่งใน DLC ที่เห็นได้ชัดเลยว่ามาเสริมบางอย่างที่หายไป เพราะ DLC นี้จะมาเสริมเนื้อหาของฝั่งจีน ฝั่งเอเชีย ให้น่าเล่นยิ่งขึ้น นี่คือ DLC ไม่สิ เราเรียกว่า Expansion Pack ที่ดีดีกว่า ในการทำของเกมสมัยนี้ แต่ปัจจุบันจะมี DLC อีกประเภทหนึ่งที่ทุกคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้ว เราเรียกมันว่า Season Pass ครับ Season Pass เอาตรงๆเลยมันก็คือเหมือน DLC ที่เอามายืดอายุเกมให้มันนานขึ้น ตัว Season Pass จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นแบบ Exclusive Content ในช่วงเวลานั้นๆ คือใครได้มีก็มีไปเลย โดยเกมสมัยนี้จะค่อนข้างยึดกับคำว่า Season Pass เป็นหลัก ในกรณีนี้เราลองยกตัวอย่างเป็นเกมสักเกมหนึ่งกัน เกมที่ว่านั้นขอเป็น Call of Duty แล้วกัน Modern Warfare ล่าสุดเลยสองนี่คือหนึ่งในเกมที่ออก Season Pass ถึงซีซั่นที่ห้าแล้ว นี่ก็เป็นการยืดทำให้อายุของเกมมันเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็เพิ่ม value ของเกม แต่ในกรณีของ Call of Duty นั้น อาจจะพูดได้ยากว่าเป็น Season Pass ที่โอเค เพราะว่าผู้เล่นจาก สองพันสิบเก้า หรือผู้เล่น Call of Duty เก่าอาจจะรู้ว่าเซิร์ฟ Call of Duty หนึ่ง ปิดไปแล้ว แต่ DLC ทั้งหมดเราไม่สามารถนำมาใช้กับตัว Modern Warfare Remaster ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในเคสที่ Season Pass ไม่ค่อยดีต่อตัว Community ในกรณีของ Season Pass ที่ดีนั้น ควรจะเป็นประเภทแบบเกมที่เป็นออนไลน์ Maintenance ตลอดเวลาแบบปัจจุบัน ยกตัวอย่างเป็น War Thunder แล้วกัน เกมที่ทุกคนน่าจะรู้ War Thunder เปิดตัวลงร้านค้า Steam ปี สองพันสิบสาม และสิ่งที่เขาทำก็คือการทยอยปล่อย DLC เป็นชุดๆ ออกมา DLC ในที่นี้ของ War Thunder ที่ผมพูดถึงจะเป็น DLC ฟรี ที่จะเป็นเราเรียกว่าอัปเดตใหญ่แล้วกัน War Thunder ทยอยอัปเดตใหญ่ให้เกมมาตลอด ไม่มีการปล่อยช่วงว่าง ทำให้ตัวเกมนั้นสามารถยืดอายุออกไปได้ และเกมก็ยังทำการขายของในเกมได้ด้วย นี่จึงเป็นหนึ่งใน DLC ที่ดีและฟรีของเกมสมัยนี้ที่เกมควรจะทำกัน หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปภายในคลิปนี้ก็ขออภัยกับทุกๆท่านด้วย ผมอาจจะพูดไม่ถูกใจหลายๆท่าน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้น ต่อ DLC ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หากผิดพลาดประการใดทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลย จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในวิดีโอตัวต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ